เดินเร็วแบบเรียบร้อย พอเหมาะกับไมโครโฟนยัง จัดเองจัดระบบเอง
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกล่าวนำบัณฑิตปฏิญาณตน
แสบตา
มา5 4 3 2ครับ
อ่ะเรียนจบแล้วจ้า
เรียนจบแล้วค่ะหนึ่งสองสามออมกรณ์นภัสเรียนจบแล้ว5
เออ
4 3 2ออมกรณ์นภัสเรียนจบแล้วค่ะ
เออมหาลัยอะไรคณะอะไรสาขาอะไรจ๊ะ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ คณะเศรษฐศาสตร์หลักสูตรนานาชาติค่ะ
อืมอ่ะเป็นยังไงบ้างไหนบอกสิแบบว่าจบแล้วนะแบบความเหนื่อยยากลำบากทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ก็ต้องก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่ช่วยจัดตารางเวลาชีวิตให้ต่อมาก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะที่เหมือนแบบสมมติออมไม่มาก็คือคอยส่งงานให้คอย
อืม อืม
เรียกว่าอะไรคอยตามงานคอยให้เราทำงานเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเราจะได้ไม่โดนหักคะแนนหรือว่าขอบคุณที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเพื่อน
อ่า อ่า อืมอืม
ที่ช่วย เราทำงานและคอย
support
support เราตลอด
อืม
ก็คือทุกหน้ามากหน้าหลายตาที่เห็นวันนี้ก็คือ ทั้งหมด
เออมีส่วนช่วยร่วมแรงร่วมใจกัน
ที่แบบ ใช่ร่วมแรงร่วมใจกันไม่งั้นเราก็จะไม่มีชุบลุยวันนี้นะคะและ
ระวัง
ทุกท่านด้วยที่
อ่า
โปรเจกต์น่ารักน่ารักแบบนี้มาให้ค่ะก็
อื ม
thank you so much. I really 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 appreciate it.
เออตัวออมล่ะเป็นไงรู้สึกชื่นใจหายเหนื่อยไหมเราเรียนจบแล้ว
เชื่อไหมว่าเมื่อคืนอ่ะไม่ได้นอนแต่คือแบบพอเห็น คนอ่ะ
อืม
พอเห็นของที่แฟนคลับให้อ่ะคือมันแบบมันปลื้มใจอะค่ะมันดีใจความเหนื่อยมันก็หายไปหมดเลยคือออมบอกตลอดว่า
อ่ะ อืม
ทุกครั้งที่เหนื่อยอะเรามองไปที่แฟนคลับเราก็จะหายเหนื่อยอะ
อืมคุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้างคะให้ของขวัญพิเศษอะไรไหมแม่ก้อยนะ
ไม่มีนะไม่แต่ว่าบ้านออมอะเป็นบ้านที่ไม่ได้ให้ของขวัญแบบในโอกาสพิเศษอยู่แล้วเพราะโอกาสพิเศษก็คือวันธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ส่วนมากจะให้เป็นวันแบบวันที่อยากจะให้อ่าใช่
อืม อ่ะนิดนึงมีเทคนิคไหมแบบว่าเราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยสำหรับตัวเราเองเรามีแบบแบ่งเวลาหรือว่าโฮอะไรยังไงบ้าง
คือจริงๆ ถ้าเราจัดตารางเวลาได้มันก็ดีค่ะ แต่ถ้าเราจัดไม่ได้ก็ เราต้องหาวิธีคุยกับอาจารย์กับเพื่อนดีลเอาไว้ว่าอะถ้าหนูไม่มาคาบนี้หนูสามารถทำงานส่งอาจารย์ได้ไหมหรือว่าดีลกับเพื่อนว่าเออแกช่วยตามงานให้เราได้ไหมเดี๋ยวเราจะคอยทำแล้วแบบส่งไปให้อาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็
อืม อืม
ไม่ค่ะทุกคนก็ต้อง manage เวลาได้ถ้าออมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ค่ะ
เออ อ่าแผนต่อไปดีกว่าเรียนจบแล้วยังไงต่อลุยงานแต่ว่าเห็นต่อโทแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ลุยทำงานต่อแล้วก็ตอนนี้มีต่อโทอยู่ด้วยเรียนฟิล์มสื่อและ สื่ออะไรเรียนฟิล์มค่ะสื่อและเอ้ย
สื่อแล้วอะไรนะ
สื่อเพื่อสังคมอ่ะไม่เรียนฟิล์มค่ะสื่อเพื่อสังคม
เออ อืม
ใช่
ทำไมแบบเหมือนมาเป็นคนละคณะเลยปะ
คือจริงๆตอนแรกเรียนคณะนี้กะเอามาใช้ทำงานอื่นที่ไม่ใช่งานที่เราทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยทีนี้
คนละ
พอเราเรียนจนจบแล้วก็มี passion ว่าเอ้ยถ้าเราได้เรียนเบื้องหลังเผื่อแบบเราจะได้รู้ถึงการงานตรงนี้มากขึ้นด้วย
อืม
ก็เลยเรียนแล้วเราก็ได้ทุนด้วย
อ๋อ
เราก็เลยเรียนต่อเลยอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวปีหน้าต้องจบ
เอออะอย่างวันนี้มีคุณดิวมีพี่ๆผู้จัดมีเพื่อนนักแสดงมาด้วยพูดถึง ขอบคุณแล้วก็แบบดีใจ
ค่ะวันนี้ก็มีผู้ใหญ่เพื่อน พี่น้องมาหาเยอะมากตั้งแต่คุณดิวพี่นายพี่มุ้ย
เออ
เพื่อนเพื่อนทุกคนที่มาหาเพื่อนเพื่อนนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็ ดีใจมากค่ะขอบคุณมากๆจริงๆที่มาหาแบบคือ เราไม่ได้มีโอกาสเจอกันเยอะอะแต่แบบในเมื่อเรามาเจอกันงานแบบนี้แบบมันก็ดีใจอะค่ะดีใจที่เขาอุตส่าห์แบบเสียสละเวลามาหาเราขอบคุณจริงๆ
อืม อะหลังจากนี้ก็ฝากผลงานเนาะแบบว่าเราจะตั้งใจลุยงานและอะไรยังไงต่อไปอาจจะได้เห็นผลงานอื่นๆด้วยแล้วก็อัปเดตว่าเพียงเธอก็เริ่มแบบทำการบ้านอะไรอย่างงี้ก็ได้
ก็ผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือ Only You ค่ะเพียงเธอกับพี่หลิงหลิงนะคะ ก็ เป็นผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้กำลังจะถ่ายทำแล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยกันติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกแรง support ที่ทำให้พวกเราเสมอมาค่ะ สัญญาว่าตั้งใจทำออกมาให้ดีเลย ตอนนี้ก็กำลังเวิร์กช็อปอยู่ก็ใกล้เปิดกล้องมากๆแล้วค่ะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
โอเคจ้า
โอเค เรียบร้อย ขออนุญาตถอดไว้ก่อนนะ มาหนึ่งสองสามเอา
ขอบคุณจริงๆนะแล้วก็ฝากละครด้วยนะคะ
ทางลง
เป็นลูกหลานเนาะ
ว้าว ทั้งไข่เจียวของออมเล็ตและเจ้าความรัก ก็ เอาไปกันค่ะ เย้ค่ะก็วันนี้นะคะตื่นเต้นมากๆเจอเพื่อนๆนักแสดงหลายท่านมากๆโดยเฉพาะ คือมีคนมาเซอร์ไพรส์เยอะมากอะตอนเนี้ยคือตื่นเต้นไปหมดไม่รู้จะเริ่มจากถ่ายรูปใครก่อนดีมีทั้งแบบผู้ใหญ่เพื่อนๆพี่ๆนักแสดงเพื่อนที่โรงเรียนเก่าโรงเรียนใหม่เพื่อนแม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันเยอะไปหมดมันแบบดีใจมากต้องขอบคุณทุกคนที่มาหากันค่ะ
ใช่ วันนี้ก็ congratulation นะน้องออม คือตั้งใจมาเซอร์ไพรส์น้องออม เพราะก่อนหน้านี้ไม่กล้าบอก คือตั้งใจไม่บอกแหละว่าหลิงติดงาน แล้วน้องออมก็ไม่รู้ว่าวันนี้หลิงจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
คือเขาว่าพูดแบบมีลับลมคมในเหมือนจะมาเหมือนจะไม่มาออมก็เลยแบบไม่รู้นึกออกปะ
เซอร์ไพรส์ไงอยากเซอร์ไพรส์น้องอะไรอย่างเงี้ย
แต่แม่นั่นแหละแม่บอกมีเซอร์ไพรส์ออมรู้เลยเซอร์ไพรส์อะไร
บอกอ๋อเออไม่เซอร์ไพรส์ละก็วันนี้ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกหนึ่งประสบความสำเร็จของน้อง ก็ดีใจมากที่หลิงได้อยู่ข้างเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นมีคนรักน้องออมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสอื่นๆอีกมากมายที่คอยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกล้อง record อะให้น้องออมนะคะ
ค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ เคยมีตอนจบปีเอ้ย งานอะไรอะงานรับรางวัลอะไรสักอย่าง
สามครับ นี่หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับ
ผมขอวิดีโอรอบ
แต่พอซื้อไหนอ่ะ
แต่ทุกคนแบบแหวกทางให้น่ารัก อืมน่ารักมาก
ใครบ้างวะ
อืม เราไม่ลุมเลยนะ ค่ะ อ่า น่ารักเพราะแถวตรงนั้นเขาก็ไม่ดันเข้ามานะก็ไปถึงว่าก็ยังเป็นแบบเป็นแถวอยู่ดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ท่านต่อไปสวัสดีค่ะ ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรบกวนช่วยนะ สวัสดีค่ะ ชอบวิกคนนี้มากเลยอ่ะ แต่เอ้ยคนนี้คนที่แต่งตัวเป็นน้องเอิญใช่ปะ ไม่ใช่หรอ เฮ้ย เฮ้ย So this is traditional Taiwanese dress. Hello. เหมือนแม่มาก Sticky chicken rice, chicken sticky rice. ขอบคุณสำหรับข้าวเที่ยงนะแม่นะ นี่แหละ เฟียน แต่ข้อมือแม่สักช่ำ เอ้าแม่มาเอาข้าวเหนียวไป
เมื่อสักครู่เขามีรถแห่ด้วยออมได้
เห็นแล้วค่ะ
เห็นไหมเออ
เห็นในโซเชียลแล้วโอ้โหเขาบอกว่าใหญ่ใหญ่ที่สุดในมสวเลยนะ
เออ
หมายถึงแบบเล่นใหญ่สุดในมสวเลย
อ่าแต่ละคนก็แต่งตัวแฟนซีเป็นแม่ก้อยกันด้วย
ใช่ เป็นคุณแม่ เป็นคุณแม่แบบอะไรนะชุดไทยแขนกระดิ่งอะนึกออกปะ
อ่า
แล้วแบบตีฟาร่างูเห่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เย้ เย้ แต่น้องออมมีเลือกไว้แล้ว
เป็นแรง support เรายังไงบ้างกับการ
เจเจ คือต้องบอกว่าเจเจอ่ะเป็น partner ที่เราเจอบ่อยที่สุดละกัน partner ในการทำงานที่แบบเราเจอบ่อยๆอ่ะบ่อยจนแบบมันเหมือนกลายเป็นสนิทกันมากๆแล้วแบบ เออเขาอยู่ตรงนั้นคอย support เราเสมอเจเจช่วยหน่อยดิว่างคุยป้าอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบมันคือเพื่อนที่คอย
เออ
support กันแบบนั้นแล้ว
เจเจไม่เบื่อใช่ไหมแบบว่า <laughs> ทำไมโทรคุยแต่เรื่องเครียดเครียดเนี่ย
ไม่มีเราเรื่องเล่นๆก็มีค่ะแบบไม่ต้องเครียดก็มีเยอะอย่างเช่นแบบเจเจแนะนำร้านอาหารหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือบ่อย
เออ อ่าอ่าอ่า
อย่างเรียนจบติดที่เขาให้
เฮ้ยนี่ไงรองเท้ารับปริญญาเจเจมีแบรนด์ไหนแนะนำไหมจนล่าสุดไปซื้อตามเจเจมาเลย แต่ว่าซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องเป็นแบบหนังด้านนึกออกปะห้ามมีโลหะอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เจเจส่งมาเอาก็ซื้อตามที่เจเจส่งมารองเท้ารับปริญญา
แต่ว่าใส่ไม่ได้ไม่ได้ใช้
ใส่ไปเมื่อวานใส่วันซ้อม
อ๋อ
ใส่เอาสวยแล้ว
อ่ะถ่ายรูปเอา
เราก็ถ่ายรูป